สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนหาบัตรป้องกันดาวแบบฟรีๆภาค 2นะคะสำหรับเวอร์ชันแรกก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับหลายๆคนนะคะ ก็สงสัยนะคะว่าเนี่ยบัตรป้องกันดาวมันช่วยอะไรประมาณนี้นะคะ คือบัตรป้องกันดาวมันจะแบบกันไม่ให้ดาวลดอะไรไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะมาดูกันดีกว่านะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ดบัตรป้องกันดาวเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์คลิปที่ใส่โค้ดไว้ให้ แล้วก็ทิ้งลิงก์คลิปที่สอนหาบัตรป้องกันดาวภาคที่ 1 ไว้ให้นะคะ สำหรับบัตรป้องกันดาวนะคะ ตอนนี้ RoV มีกิจกรรมใหม่นั่นก็คือนี่นะคะ นี่มาตรงนี้เลยนะคะ skin ฟรี Rose Party นะคะ กดไปเลยค่ะทุกคน พอเรากดไปแล้วเราก็กดคลิกไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ให้เราเล่นโหมด 5v5 นะคะ หรือโหมดจัดอันดับให้ครบ 20 ครั้งนะคะ เราก็จะได้บัตรป้องกันดาวไปฟรีๆเลยนะคะ นี่ มันจะเป็นบัตรป้องกันดาวเมื่อได้รับ MVP นะคะเหมาะมากนะคะสำหรับ สายอะไรสำหรับใครที่ลงแรงนะคะ คือเหมือนบัตรป้องกันดาวเหมือนของเราเหมือนจะหมดแล้วนะทุกคน ก็คือก็ลองใครขยันเล่นก็เล่นไปนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกมากล่าวกันเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ